สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของไฟล์รูปภาพนะครับ ใน Google Drive ให้เพื่อนกันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ทำการคลิกส่วนของ Google Drive ขึ้นมาเลยได้เลยนะครับ หลังจากคลิกมาแล้วนะครับ ก็ทำการเลือกในส่วนของรูปนะครับ ที่เราจะต้องการแชร์ ไปกันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นรูปรูปนี้นะครับ หลังจากที่เลือกรูปได้แล้วนะครับ ไปที่ส่วนของ จุดสามจุดนะครับ ที่อยู่ด้านล่างรูปกันนะครับ การทำการคลิกในส่วนของจุดสามจุดกันลดครับ หลังจากคลิกในส่วนของจุดสามจุดกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการคลิกไปที่ส่วนของแชร์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแชร์นะครับ โดยในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการในส่วนของการ ใส่ในส่วนของอีเมล ของเพื่อนนะครับ ที่เราจะต้องการแชร์กันนะครับ ก็เดี๋ยว ผมขอใส่อีเมล หลังจากที่เรา ใส่ส่วนของอีเมลกันเรียบร้อยครับขั้นตอนถัดมาเราสามารถที่จะใส่ในส่วนของข้อความได้นะครับ หลังจากที่เราใส่ตรวจสอบอีเมลและข้อความกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ การส่งกันได้เลยนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแชร์ในส่วนของไฟล์รูปใน Google Drive ให้เพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบกันนะครับ ก็เรามาสังเกตที่หน้าแชร์กันนะครับ ก็จะดูในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีส่วนของ โปรไฟล์รูปของเพื่อนนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้าจัดการสิทธิ์การเข้าถึงกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการแชร์ในส่วนของไฟล์รูปภาพให้เพื่อนนะครับใน Google Drive นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ